สวัสดีครับ วันนี้แมปวัดครับ แมปวัดครับ นี่ครับแมปวัด ผมนิกครับ นะครับชื่อเจมนิกครับ แมปวัดครับ แมปวัด โอ้โห แม่งโคตรสวย โอ้โห นั่งเรือนั่งมานั่งนั่งไปแปน พ่อมึงสินั่งเรือไอสัตว์ <laughs> โอ้โห ดูที่ปลูกต้นไม้ครับ โอ้โห คนแกะ ไอสัตว์เกียน นี่ครับ เซิร์ฟผมครับ แล้วเข้ามาครับ ดูครับ วาร์ปโซน เรือนไทยร้านค้า เรือไทยครับ แล้วไปร้านค้าครับ บินไปเลยครับเร็ว ได้ โพครับโพ โพครับ นี่ครับนี่ครับโพโพ ด้านนี้ครับ โพเหมือนกันครับโพ นี่ครับ สัญลักษณ์แสดงความเป็นไทย โอ้โห พระครับ ยักษ์ครับ ยักษ์ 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 เออใหญ่มากครับตรงนี้ วิ่งในปากมีอะไร พระครับ โอเคครับ จบแล้วครับ